ให้คุณครูซื้อมากี่บาท
ซื้อช้อนน่ะเหรอคะ
ให้คุณครูซื้อมากี่บาท
5 บาทค่ะ
ร้านนะคะ
ค่ะ หนูยกขึ้นดิลูก ยกขึ้นแล้วก็ถู ถูข้างหลังด้วยนะคะ ยกถาดขึ้นลูก เออ โอ้ โอ้ อย่าเอาน้ำไปแบบนั้นลูก น้ำไม่เอา เออ
แล้วก็จะยกขึ้นแล้วก็เทลงไป
โอ้ เหรอคะ ขอโทษค่ะ แล้วก็น้ำที่หนึ่ง แล้วหนูเดินไปลูก เดินไป น้ำที่สอง หนูน้ำ
น้ำมีฟองด้วย
เอาน้ำฟองนั่นแหละ ก็น้ำนี่ นี่ มันมีสี่ช่อง น้ำที่หนึ่งแล้วเนาะ น้ำที่สอง น้ำที่สอง เอาน้ำที่สอง เออ จุ่มลงไปลูก น้องแพรวจุ่มลงไปค่ะ แล้วก็ไปน้ำที่สาม อ้าว น้ำ ค่ะ น้ำที่สาม แล้วก็ไปน้ำสุดท้าย น้ำที่สี่ เก่งมาก น้ำที่สี่นะคะ อ้าว น้องแพรว น้องแพรวเดินมา แล้วน้องแพรวก็เอาไป เดินเอาไปคว่ำตรงนั้นลูก เห็นไหมลูก เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ คว่ำถึงไหมคะ นี่ไง ช่องนี้ ช่องนี้ เออ เออ